ลงมาลางพี่น้อง ก่อไฟไล่แม่ง <laughs> ต้นม่วงเบาบ่าวศักดิ์เอามาปลูกไว้ ม่วงเบา บ่าวศักดิ์สิเอาพันธุ์พันธุ์อื่นมาเสียบมันทนบ่ได้รดน้ำ ทนคัก เอาไฟไล่อั่นแมง ทน ม่วงเบานี่ทน ทุเรียนพี่น้อง ตะกี้ถุงใบให้มันออก น้ำ ใบ สามสิบสี่สิบลูกพี่น้อง ต้นนี้ มันบ่พอต้น ลูกบ่พอต้น แฝดแฝดผม แฝดหนึ่งเดียว หายากเด้อพี่น้องแฝด แฝดหายาก บ่ค่อยติดพี่น้อง แฝด บ่พี่น้อง แฝด บ่สักโยงไว้แล้วล่ะ แฝด ดูก็ ใหญ่เติบแล้ว หมอกยังบ่จาง หมอกยัง หนาตึบเลย ต้นน้อยว่าสัก สองปี พี่นาก็เอาลูกได้แล้ว กาแฟพอสักเอามาใส่ ต้นน้อยก็มี สักปลูก นี่ต้นพันธุ์ต้น ต้นพันธุ์ต้นกะ เดี๋ยวค่อยถาบของหากัน สมกาแฟใส่ไหม ม่วงพี่น้อง สี่ต้น ต้น ทุเรียนต้นนี้ กับต้นนี้บ่าวศักดิ์ก็สิเอาคน ม่วงลงกลาง ระหว่างต้นนั้น ทุเรียนต้นนั้น เอาลงกลาง บ่าวศักดิ์ปลูกอย่างนี้ นี่ต้นบ่าวศักดิ์ ปลูกหนาแล้งฝนดีปีนี้ เพกา ทั้งนี้เขาห้องเพกาทางบ้านเฮาห้องมักลิ้นฟ้า กล้วยไข่มะเล สักปลูกไว้ ควรอย่าง ม่วงม่วงเบา แล้วก็มาปลูกไว้ เบื้องต้นนี่ แล้วก็เสียบยอด ทาบคางไว้ น้ำดอกไม้ตัวนี้ แต่ตัว ต้นตอมันนี่เป็นต้นตอม่วงเบา มาแล้วมาเสียบน้ำดอกไม้ มันเสียบใส่ ติดหลายต้นอยู่พี่น้องเสียบไม้อยู่ เบิ่งคุณแฝดก่อน อีกไหนเนาะคุณแฝดเนาะ คุณแฝด อืม คุณแฝดน้ำแตกเกินตัวนี่ ยีน้ำแตกพี่น้อง น้ำบ่งามก็บ่ได้ โอ้ยจังวะเฮ็ดยาก ผู้คนกินน้ำเนาะ มันคือมันนั่งกิ่งนี่พี่ โอ้ยพี่น้อง นั่งขวนตัวนี้เลย นั่งขวนเลย แนวเนาะเฮ็ดจังไดเนาะ ผูกดึงออกบ่ ตัวกระปั่นพี่น้อง ตัวกระปั่นใหญ่กว่ากระปั่น รุ่นรุ่นนี้รุ่นที่สอง รุ่นแรก นี่ลูกใหญ่รุ่นแรก แฝด ย่างเบิ่งคู่มือพี่น้องเลย นี่รุ่นสองเกิน ตัวต่ำๆ นี่ตัวนี้เขาจองไว้พี่น้อง ลูกสองลูก ไม้ไว้ ไว้ให้เขาเฮ็ดให้เขา เอาเป็นคนดูแล ดูแลทุเรียนให้เขา ทอตอร์ปิโด ตัวนี้ ทำไปได้แล้วพี่น้องเอ้ย รอดแล้ว คลิปเก่าๆไปเบิ่งเด้อว่าซักขึ้นตัดยอด ฝืนแล้ว ฝืนแล้ว ฟื้นแล้วฟื้นแล้ว นัด สับปะรด มาสักเอาปลูกไว้ แก่ยัง ได้กินได้บ่สักปลูกบัด ต้นนี้มีอยู่สี่ลูก มาสักปลูกยาวไปเลยสับปะรด เบิ่งต้นนี้เบิ่ง มาสักโยง ไป รุ่นหนึ่งรุ่นสอง รุ่นรุ่นที่สามหรอ นี่รุ่นแรก รุ่นแรกกันใหญ่แล้วพี่น้อง มันสิเป็นโลแล้ววะ ใหญ่เติบแล้ว หกสิบเจ็ดสิบ สองเดือนกว่า รุ่นนี้ มันก็ร้อยยี่สิบวัน แกจัด แกจัดร้อยยี่สิบวัน ร้อยยี่สิบวันร้อยสามสิบวันตรงนี้พี่น้อง แซ่บทุเรียน ทวนมาเขาตัดบ่ถึงเกรดบ่ถึง เปอร์เซ็นต์บ่ถึง มันอ่อนก็เอาไปบ่ม บ่มขาย มันก็หวานมันหักบ่มันหวานบ่แซ่บ หวานปลาแหลมแปลม แต่คันทุเรียนแก่จัด แก่เต็มที่มันสิหวานมัน บ่หวานแห้งบ่หวานปลาแหลมปลาแหลม ต้นลิ้นจี่มาสั่งมาปลูก แต่บางนัด ที่ละเกษตรกรพี่น้องเอ้ยชาวสวน เก็บไป ปลูกไว้ สับปะรดพันธุ์ปัตตาเวีย ต้นนี้สองปี สองปีกว่าสามปีพอ แล้วก็จำหมด ต้นกาปีหนึ่ง มาสัก นี่นี่นี่ต้นกาทุเรียนบ้าน มาสักก็มาเน็บ ช่วงนี้เป็นทุเรียนพันธุ์ช่วงนี้เรียนพันธุ์ ช่วงนี้เรียนบ้าน บ่ได้เฮ็ดหยัง หลายพี่น้องเอ้ยบ่ว่าง ม่วงเบา ม่วงเบา เราสักก็มาปลูกไว้ ผาสมสวนพี่น้อง พายางเหรียญในสวน ข่าบ่สักปลูกไว้ ข่าเหลือง ข่าเหลือง ต้นนี้มันตายพี่น้อง มันจ่อมันมาหมอดมันจ่อหมอดเอาโลกมา แล้วเลยตัดมันแตก อันนี้ก็เสียบยอดไม้ที่บ้าน เพีย แล้วพอเขาได้สีดยา เสียไก่แจ้ ไก่แจ้ไก่แจ้ คุณไก่แจ้ สร้างมัน บรรยากาศลมลื่น โอ้เสียงนกนกหยัง ตัวนี้ กาวพี่น้อง หมอด ตัวนี้ ตัวนี้สิบลูก ลูก ต้นมะใหญ่ละ สามปีกว่าหมอดจ๋อ ลูกก็ใหญ่เติบแล้ว อ๋อ ลูกโลมั้ย ลูก จะลูก หนึ่งสอง สามสี่ ห้าหก เจ็ดแปด เก้าสิบสิบลูกพี่น้อง ต้นนี้ สิบลูก โอ้นกขาบก็ ปากโกกากเลยห้อง เต็ม ห้องกากากเลย โอ้ยบ่ทันเห็นตะเวนอยู่พี่น้องเลย <laughs> สักเอาผูก ลมพัดมันดังปุ้งดิ้งปุ้งดิ้ง ไปสลับพี่น้องเอ้ย มา สักเอาปลูกไว้ มากต้นนี้ ยังไม่ได้แตงรอบสุดท้ายอยู่พี่น้องเอ้ย นี่กันฝนโมแห้งมัน มันสิเป็นดอกเลยพี่น้อง มันฝนมันแห้งเป็นยอด อืม แล้วสิขึ้นแตงรอบสุดท้าย แตงออกขาดเลยบ่ะแตงขาดเลย ลูกบุญนี่ แตงขาดเลย ทิ้งใบเก่าก็มีพี่น้องเอ้ย ต้นนี้มีอยู่สองหน่วยไง จะเอาออกเลย โอ้อยู่ปลายเนาะ เสียเวลาเอาไว้ ไว้เสียเวลาซื้อ มา บรรยากาศดียามมื้อเช้าพี่น้องเอ้ยเทิงเขา ม่วงเหี่ยวผ่าน เนาะ ทางนี้ห้อง กาอยู่ กาอยู่ บ้านเฮาห้อง ม่วงเหี่ยวผ่าน เฮ็ดกาอยู่ โอ้ยหมอก คักหลายพี่น้องเอ้ย ปาล์ม ปาล์มเอื้อยเพิ่น นี่จะขายอยู่ที่ ปาล์มเอื้อยเพิ่น มันสูงกว่าตัวนี่ หนามมันแทง พันธุ์ไหนนะพี่น้อง พันธุ์สุราษฎร์ ปาล์มพันธุ์สุราษฎร์ อำทางยาว ของบ่าวศักดิ์มีอยู่ร้อยต้น พันธุ์นั้นไนจีเรีย พันธุ์ได้ขึ้นไปเบิ่งอยู่พี่น้องเอ้ยโหกแข็งว่าซั่น โอ้สำนี้แหละครับพี่น้อง พาเดินชมเดินเที่ยวบรรยากาศ ข้างหัวข้างสวน ขอบคุณเด้อพี่น้องที่เขามารับชม สำนี้แหละครับขอบคุณครับ